ที่ไม่เนียนสักนิด ถึงเครื่องดีจ้าเลย นุกล้วยก็ติดควันกุ้งอยู่นู้น
พี่หลวงจงแกงไงเหรอวะ
โอ้ พี่หลวงแกงดอกขี้เหล็กน้อง เอ้ย เนี่ยต้มพอเสร็จ แล้วก็ต่อเดี๋ยวแกงเตเลย เนี่ยพร้าวก็ขูดไว้เรียบร้อยแล้ว แกงกับปลานึ่งต่อเดี๋ยว เด้ เต็มเครื่องมันไม่เนียนหายอยู่เด้
หน้ายวบๆ นะพี่หลวงนะ
ใช้ได้เลยต่อเดี๋ยวอัน เดี๋ยวตา พี่หลวงพาไอ้นี่ไปแกงก่อนนะ
ค่ะ
พาไปแกง ครับ หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้ตามมาแลครัวพี่หลวงจงพี่น้อง มาแลว่าพี่หลวงจงแกงไอ้ไรพี่น้อง วันนี้พี่หลวงจงได้ดอกขี้เหล็กมาครับ แล้วก็ต้มไว้อย่างดีแล้วพี่น้อง สองน้ำครับ อย่าให้มันขมมันพี่น้อง นี่ก็พอหลอมๆ ครับ แล้วก็พี่หลวงจงแกงกับปลานึ่งพี่น้อง พี่หลวงจงได้ปลานึ่งมาสองตัวครับ แล้วก็นี่น้ำเตครับพี่น้อง พี่หลวงจงขูดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แลตะครับ แล้วก็มาแลเครื่องของพี่หลวงครับ เครื่องพี่หลวงจงโขลกปนกับเคยแล้วนะครับ ปนกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แลตะครับ แล้วก็มีใบกรูดเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องเออ นี่ก็เครื่องปรุงพี่น้องเออ แป้งหวานกับเกลือครับ ก็ตามมาแลครับพี่น้อง พี่หลวงจงตั้งท่าก่อนครับ ตั้งท่าไปเลยครับ แล้วก็พี่หลวงจงใส่น้ำเตพี่น้อง น้ำเตใส่ไปหมดเลยพี่น้องเออ ราดไปเลยครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็พี่หลวงจงใส่เครื่องก่อนพี่น้องเออ เครื่องครับ ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง ตัก เดี๋ยวพี่หลวงจงล้างครกสักนิดครับ เทไปเลยครับพี่น้อง พี่หลวงจงกวนก่อนนะครับ ให้เครื่องมันเข้ากับน้ำเทพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็กกันครับพี่น้อง ต้องให้ถึงเครื่องสักนิดครับ ถึงเครื่องถึงเท รสชาติมันจะน่ากินหวาพี่น้อง รอสักแป๊บนะครับพี่น้อง ให้น้ำเทมันเดือดก่อนครับ ต่อเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ดอกขี้เหล็กกันครับ น้ำเทเดือดแล้วครับพี่น้อง แล้วก็พี่หลวงจงใส่ดอกขี้เหล็กครับ เทไปเลยนะครับ ใส่ไปหมดเลยพี่น้อง ดอกขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย ดอกขี้เหล็กพี่หลวงจงต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แกงขี้เหล็กกันพี่น้อง เราต้องให้ถึงเครื่องสักนิดครับ ถึงน้ำเท ถึงเครื่องพี่น้อง รสชาติมันจะน่ากินครับพี่น้อง แลตานครับ เริ่มก็แล้วพี่น้องเอ้ย กวนให้เข้ากันเรียบร้อยครับ แล้วก็ต่อเดี๋ยวพี่หลวงจงใส่ปลานึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่หลวงจงไปเก็บใบกรูดอีกนะครับ ตามมาแลพี่หลวงจงชิมให้แลครับพี่น้อง แลตะครับ แกงดอกขี้เหล็กพี่น้อง ยวบยวบเลยแลตะครับ แลตะพี่น้องอัน ได้แรงพี่น้อง ยวบยวบพี่น้อง